ความรู้สึกส่วนตัวของหนูหนูคิดว่านกเหยี่ยวค่ะไม่ใช่นกธรรมดาทั่วไปแต่ว่าเป็นสัตว์นักล่ามันเท่ดีค่ะหนูเลยสนใจมากๆหนูอยากฝึกนกให้เก่งค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้ใจกันเราก็สามารถทำงานให้สำเร็จได้ค่ะ หนูคิดว่าเหยี่ยวเป็นพี่น้องฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะช่วงประมาณ เจ็ดแปด ขวบหนูฝึกเหยี่ยวแล้วผูกพันค่ะเวลาเครียดๆเรื่องเรียนเรื่องสอบอะไรเงี้ยหนูก็จะมาคุยระบายกับเหยี่ยวบ้างเขาก็จะแบบแสดงอาการรับรู้โยกหัวเอ็นหัวรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นแฮปปี้ขึ้น ตอนหนูอายุ สี่ถึงห้า ขวบคุณพ่อเขาสนใจเลยเปิดบริษัทขึ้นมาเห็นปัญหาในเรื่องของนกพิราบตามโรงงานมันเยอะปัจจุบันบริษัทของพ่อหนูเปิดมา เจ็ด ปีค่ะมีพนักงานทั้งหมด หก คนค่ะช่วงประมาณอายุ เจ็ดแปด ขวบเห็นพี่ๆพนักงานแล้วก็คุณพ่อค่ะเขาฝึกเหยี่ยวกันแล้วหนูเห็นว่ามันเท่ดีค่ะก็เลยตามตื้อคุณพ่อให้สอน
ด้านข้างเข้าหานก เอาข้อมือลงแบบนี้นกมันจะไต่ขึ้นมาแขนแล้วตั้งชูข้อมือหักข้อมือขึ้น
การฝึกเหยี่ยวเราจะใช้เหยี่ยวที่มีอายุ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปค่ะแล้วก็จะใช้เวลาในการฝึกประมาณ สองถึงสาม เดือนเหยี่ยวสามารถออกไปทำงานได้เลยค่ะตั้งแต่ที่หนูฝึกเหยี่ยวมาค่ะก็มีเหยี่ยวผ่านมือหนูประมาณ สี่ห้า ตัวค่ะ อารมณ์ของเหยี่ยวที่แสดงให้เรารู้ก็จะเป็นอารมณ์โกรธเขาจะพองขนใส่ค่ะแล้วก็ขู่หนูจะไม่เข้าไปใกล้รอให้เขาหายเองค่อยกลับเข้าไปหาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเวลาอากาศร้อนมากๆเราก็ต้องมีการฉีดน้ำแบบปล่อยๆฝนช่วยลดความร้อนในร่างกายเหยี่ยวทำให้เหยี่ยวอารมณ์เย็นขึ้นค่ะ เหยี่ยวตัวนี้ชื่อมะเฟืองเพศเมียอายุประมาณ สี่ห้า เดือนค่ะนิสัยดีค่ะน่ารักขี้เล่นเวลาหนูเล่นด้วยคุยกับเขาเขาก็แบบมีการตอบสนองค่ะเอียงหัวมองหน้าหนูบ้างเวลาหนูเรียกบินเขาก็มาเร็วเหยี่ยวตัวแรกที่หนูฝึกชื่อว่าแดงค่ะใจดีมากปัจจุบันแดงไปประจำการที่อื่นไปถาวรเลยหนูมีคิดถึงแดงบ้างเพราะว่าไม่ได้เจอกันเลย ดูร้านนี้ไหม ใช่สวยแต่ตัวใหญ่เกิน ช่วงวันหยุดก็จะมีไปเดินห้างกับเพื่อนไปร้องคาราโอเกะบางทีหนูจะไปตลาดกับเพื่อนหาของกินแล้วก็ดูของมือสองเสื้อผ้ามือสอง คุณพ่อคุณแม่สอนหนูเวลาเรามีสัตว์เลี้ยงก็ดูแลให้เหมือนกับคนในครอบครัวต้องคอยเล่นต้องพาไปหาหมอรักษาทำความสะอาดสถานที่ที่อยู่อาหารการกิน
อร่อย
ปกติที่บ้านหนูเนี่ยจะให้อาหารเหยี่ยววันละหนึ่งครั้ง ลูกเหยี่ยวตั้งแต่เกิดจนถึงหนึ่งเดือนจะป้อนเป็นอาหารบดสับค่ะ โดยใช้ครีมคีบให้ หลังจากหนึ่งเดือนจะให้เป็นลูกเจี๊ยบทั้งตัว ตอนนี้ที่บ้านไม่ได้ให้อาหารบดสับแล้วค่ะ เพราะว่านกที่บ้านเริ่มโตกันหมดแล้วค่ะ ไม่ค่อยอยากให้แบบลูกเจี๊ยบทั้งตัว หนูเอ็นดูพวกสัตว์ตัวเล็กๆ มันมาเป็นอาหารเนี่ยหนูรู้สึกขนลุกยังไงไม่รู้ หนูสงสารแต่ว่าหนูก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าเหยี่ยวก็ต้องกินอาหารเพื่อประทังชีวิต ตอนนี้หนูทำใจได้แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่ ก็เลยจะใช้เป็นครีมคีบลูกเจี๊ยบทั้งตัวให้แทนค่ะ ในการทำงานของเรานะคะ ก็จะมีตามพวกโรงงานที่ผลิตพวกอุปกรณ์รถยนต์เครื่องมือต่างๆ จะมีพวกปัญหานกพิราบก่อกวนนะคะทำให้โรงงานสกปรก เขาจะเรียกเราไปดูพื้นที่โรงงานความกว้างเท่าไหร่ต้องใช้นกกี่ตัว แล้วก็ทำสัญญากัน พอวันจริงเราก็จะใช้นกสองตัวแล้วก็พนักงานสองคนสำหรับแต่ละโกดังค่ะ เราจะไล่ไปเรื่อยๆค่ะหนึ่งวันนกจะใช้เวลาทำงานประมาณสี่ชั่วโมง พนักงานควบคุมต้องสังเกตนกตรงที่ว่ามันจะมีอาการหอบเหมือนบอกว่านกเหนื่อยแล้วก็จะนำนกไปพักค่ะ หนูไม่เคยเอาเหยี่ยวไปลงพื้นที่จริงเลยค่ะ ถ้าหนูเอาไปทำได้ก็จะภูมิใจมาก พ่อเคยบอกว่าถ้าโรงงานไหนพาเข้าไปได้ เขาก็จะพาไปด้วย หนูจะพาเหยี่ยวที่ชื่ออนงไป เพราะว่านิสัยน่ารักใจดี น่าจะทำงานเข้าขากับหนูได้ดีค่ะ วันนี้หนูจะพาตัวนี้ไปค่ะ ชื่อบัวชมพูจะพาไปหาหมอ โดนยุงกัดที่ปีกข้างซ้ายอะค่ะ แล้วก็แบบไปจิกขนตัวเองทำให้เกิดแผลอะค่ะ ที่ปีกเออ ผลตรวจวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ คุณหมอขูดตรงที่เป็นแผลค่ะ ไปตรวจ แต่ว่าไม่พบปรสิต คุณหมอหยดเป็นตัวยาป้องกันพวกเชื้อพยาธิแนะนำให้คอยสังเกตอาการน้องอะค่ะ ว่าจะดีขึ้นไหม แล้วก็ให้ยามา ตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ หนูต้องรีบกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามีเหยี่ยวที่บ้านรอหนูฝึกอยู่ค่ะ วิธีการฝึกเหยี่ยวไม่ได้ยากอะไรมาก อันดับแรกต้องฝึกใส่ถุงมือให้ชินมือ แล้วก็ใส่ข้างที่ถนัด เราต้องยืนหันข้างให้กับนก แล้วก็ยื่นมือออกไปด้านข้างลำตัวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เกร็งมือไว้ เวลาเราปล่อยนกไปแล้วเรียกนกกลับมา ถ้ามันพลาดมันก็จะไม่เข้าหน้าเรา หลังจากนั้นจะเป็นการนำเหยี่ยวขึ้นมือ ต่อไปฝึกขว้างเหยี่ยว แล้วก็เรียกเหยี่ยวกลับมาค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดนี้หนูใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ สองถึงสาม เดือนต่อเหยี่ยวหนึ่งตัว พอปล่อยนกออกไปแล้วต้องเรียกกลับมาโดยการนำอาหารไว้ที่มือหันข้างให้นกค่ะแล้วยื่นมือออกไปแล้วก็จะมีการเป่านกหวีดแล้วก็สะบัดเหยื่อในมือให้มันเห็น ถ้ามันยังไม่เห็นเราก็ต้องขยับเข้าไปใกล้ๆตัวเหยี่ยว แต่เราก็ต้องเป่านกหวีดแล้วก็สะบัดเหยื่อไปด้วย ถ้าเกิดว่ามันสังเกตเห็นเราแล้วมันก็จะบินเข้ามาที่มือเราเองสำหรับเลเซอร์ใช้ในการพอยต์จุดไปที่ตัวเหยื่อหรือว่าตัวนกพิราบเพื่อให้เหยี่ยวสังเกตเห็นเหยื่อค่ะ
เราอาจจะสงสัยว่าทำไมเหยี่ยวถึงมองเห็นเหยื่อที่มีขนาดเล็กนิดเดียวจากระยะไกลๆได้คำตอบนี้มีคำอธิบายครับ เพราะว่าสายตาของเหยี่ยวมีขนาดใหญ่และตั้งอยู่คนละด้านของศีรษะค่อนไปทางด้านหน้าทำให้มันสามารถมองเห็นรอบทิศทางในรัศมีเกือบจะครบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว รวมทั้งมีเซลล์รับภาพถึง หนึ่งจุดห้า ล้านเซลล์ ในขณะที่มนุษย์มีเพียงแค่ สองแสน เซลล์เท่านั้น ที่สำคัญมุมมองบริเวณส่วนกลางของดวงตายังสามารถขยายออกเพื่อช่วยในการมองเห็นรายละเอียดของสิ่งที่อยู่ในระยะไกลได้ชัดเจนขึ้น เหมือนเรามองผ่านกล้องส่องทางไกลอะซึ่งสายตาของเหยี่ยวจะมีความคมชัดสูงเป็นพิเศษ โดยชัดมากกว่ามนุษย์ถึง สองจุดห้า เท่า และมองไกลได้ถึง แปดร้อย เมตร ทำให้มันสามารถมองเห็นได้ แม้กระทั่งแมลงวันตัวเล็กๆ จึงนับว่าเหยี่ยวเป็นสัตว์ที่มีสายตาดีเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะครับ
การที่เราเอาเหยี่ยวมาทำงานแบบนี้หนูไม่ได้คิดว่าแค่เอาเขามาช่วยหาเงินให้อย่างเดียวหนูก็มีรู้สึกสงสารวันวันหนึ่งก็ทำงานหนักพอสมควรเขามีความสำคัญต่อบ้านหนูมากๆค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขาดเขาไปครอบครัวหนูอาจจะยากลำบากเขาเป็นเหมือนคนพิเศษภายในครอบครัวบ้านหลังนี้ค่ะ
เขาก็อยาก
เมื่อเช้าคุณพ่อบอกว่าวันนี้หนูจะได้มาลงสนามจริงค่ะ แล้วก็ตอนนี้หนูอยู่ที่โรงงานกำลังจะนำเหยี่ยวมาบินไล่นกพิราบจริงๆ ตอนนี้หนูตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็กดดันตั้งใจว่าจะปล่อยเหยี่ยวกลับไปแล้วก็เรียกลงมาให้ได้ เตรียมใจนิดหน่อยค่ะว่าจะเรียกนกลงไหม น่าจะไล่นกได้ หนูพร้อมเลยแหละค่ะ
จับเลยเอามือจับเลย จับเชือกเลย ดึงเข้าง่ามมือเลย
เกี่ยวเข้าเข้าร่องมืออ่ะ หันหน้าไปทางโน้นดิ
ก็หลังจากที่หนูปล่อยนกตัวแรกไปนะคะรอบแรกไปไม่สำเร็จก็มีนกที่ว่าหลุดจากมือพี่ทีมงานอีกคนนึงไปแล้วก็ไปเจอรังเนี่ยค่ะคุณพ่อก็เลยขึ้นไปทำลายรัง
โอเค ลุย
โอ้ย อุ๊ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อยากกลับบ้าน ไปเลยเหรอ โดนนก อ่ากรงเล็บข่วนเมื่อกี้ค่ะ
ยังไหวไหมยังไหวไหม สู้ไหม
สู้ค่ะ ไปเลยเหรอ
เอาเลเซอร์ยิงไปทางพิราบ
สองตัวนู้นเหรอ เมื่อสักครู่หนูปล่อยนกไปประมาณสี่รอบค่ะ แล้วก็ไม่สำเร็จทุกรอบ หนูเขวี้ยงเหยี่ยวไปแล้วแรงส่งมันไม่พอค่ะ มันก็เลยไปเกาะตามพวกไฟ ไม่ได้บินตรงไปที่นกหรือเหยื่อโดยตรงค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือด้านบนมีรังนกค่อนข้างมาก จะมีพวกลูกนกที่ไม่สามารถบินได้ เวลาเหยี่ยวขึ้นไปก็เป็นเหมือนบุฟเฟ่ของเหยี่ยวค่ะ มันก็จะขึ้นไปกินลูกนกพิราบ มันก็จะทำให้นกเหยี่ยวอิ่มเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะขี้เกียจเวลาเรียกลงมาก็จะไม่ยอมลง ภารกิจวันนี้สมบูรณ์ห้าสิบค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูปล่อยนกไป มันก็มีไปเจอนกพิราบแต่ว่าเรียกลงไม่ได้ หนูอยากจะปรับตรงฝึกขว้างเหยี่ยวให้มันคล่องกว่านี้
เอาความรู้สึกจากใจเลยนะรู้สึกยังไงกับการทำภารกิจ
หลังจากเมื่อวานที่ได้ทำภารกิจไปรู้สึกเฟลนิดหน่อย หนูต้องทำความเข้าใจในธรรมชาติของเหยี่ยว แล้วก็ต้องฝึกซ้อมในการขว้างเหยี่ยวรับเหยี่ยว หนูจะได้นำประสบการณ์จากเมื่อวานนี้ค่ะ มาเป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปค่ะ อนาคตนะคะ หนูอยากจะเป็นสถาปนิก หนูรักในการออกแบบบ้าน แต่ว่ายังไงหนูก็ยังมีความคิดที่อยากจะเลี้ยงเหยี่ยวควบคู่ไปอยู่ค่ะ เพราะว่าผูกพันกับเหยี่ยวอยู่ ตื่นมาตอนเช้าหนูก็เจอเขาใช้ชีวิตอยู่กับเขา เขาก็เหมือนเป็นคนพิเศษในครอบครัวหนูอะค่ะ ตอนนี้หนูก็ยังไม่ท้อค่ะ หนูพร้อมที่จะสู้ต่อไป เพราะว่าหนูตั้งใจจะเป็นเทรนเนอร์เหยี่ยวมือหนึ่งให้ได้เลยค่ะ